Good morning ตื่นกันหรือยังเนาะ <laughs> บ้านเราก็เนาะก็ แต่เช้าใช่ไหมช่วงนี้ก็ จะบ่ายแล้วมั้งบ้านเรา ร้อนไหมคะ ยินดีต้อนรับนะคะมามุม น้ำชา ชา มะนาว น้ำขิงมะนาวจะได้ ชุ่มฉ่ำชื่นใจรักษาสุขภาพนะคะ เป็นยังไงเนาะสงกรานต์ ดื่มอย่าลืมดื่มน้ำชาร้อนๆชื่นใจนะคะวิใส่น้ำผึ้งด้วย ขิงมะนาวใส่น้ำผึ้ง มะนาวทำให้เสียงดีเสียงใสนะคะ สำหรับ อย่าลืมทานวิตามินสงกรานต์ระมัดระวังด้วยความรักและห่วงใย มุมนี้เป็นมุม เมาส์มอยหอยสัง นะคะตื่นขึ้นมาก็เจ้าเจ้าเจ้า เมื่อวานวิวก็ไปเหมือนกันที่นี่เขาจัดแต่ก็มันไม่เหมือนบ้านเราเนาะเขาก็จัดแค่ใน ร้านไทยปะแป้งที่ใบหน้ากับปะแป้งกันนิดหน่อย ปะแป้งก็เปิดเพลงแต่บ้านเราเนาะ จะขับรถจะสงกรานต์เดินทางก็ขอให้ทุกท่าน ระมัดระวังความปลอดภัยนะคะ ทุกชีวิตมีค่าด้วยความปรารถนาดี <laughs> ไม่ใช่สำนักงานตำรวจนะ ไม่ใช่ว่าตำรวจก็บอกว่า7 วันอันตราย นะคะเราต้องดูแลระมัดระวัง ทุกชีวิตกว่าจะเกิดขึ้นมาได้เนาะ กว่าเราจะโตมาได้นะคะฉะนั้นต้อง ในการสัญจร ต้องให้อภัยกันอย่าใจร้อนช่วงนี้บ้านเราก็ร้อนร้อนยิ่ง คนที่จะดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปยิ่งร้อนไปใหญ่ร้อนร้อน ร้อนร้อนยูทูบเบอร์ก็ร้อนร้อน <laughs> ร้อนไกลก็ อย่าห้ามหันกันเลยค่ะเพราะว่า มีคนถามลูกอะไรอย่าห้ามหันกันเลยเนาะเป็นยู ทูบเบอร์ด้วยกัน ก็มีแต่สายนี้แหละ มันแตกแขนงมาสายความที่ พวกเรารู้จักกันมาจากไหนต้นกำเนิดเนาะเพราะว่าหนึ่ง สายที่ ไม่มีความรักต่อกันไม่มีความยุติธรรม แข่ง แย่งกันชิงดีชิงเด่นกันทำอะไร มันไม่มีความสุขหรอกค่ะ พอคุณทะเลาะกันชาวโลก เขาก็รู้เห็นเพราะว่า อย่างคุณขึ้นไลฟ์ปั๊บทั่วโลกเขาก็จะเห็นเลยไงคะ นะก็จะเป็นครอบครัว ทะเลาะกันลงสื่อหรือว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ทะเลาะกันลงสื่อ อ๋อ มันก็ไม่ดีทั้งหมดแหละค่ะเพราะว่ามันเป็นตัวอย่างต้นแบบฉบับที่ไม่ดี นะคะ ฝาก เตือนสติสตังของ ยูทูบเบอร์ด้วยกันนะคะบางทีก็อย่าแซะกันเลยเรื่องเก่าๆที่มันผ่านไปแล้วนี่แหละที่ เมื่อวานวิวีของขึ้นเนาะ เรื่องเก่าผ่านไปก็ยังไปแซะกัน ต้อง ดู แซะกันไปแซะกันมาทำให้ เบื่อ ที่ เบื่อเพราะว่าอย่าง เช่นเจ้าปู่กลับมาเนี่ยเอ้า แกเพิ่งลงคลิปแกไม่ให้ใครคอมเมนต์เลยแกรำคาญ <laughs> ขนาดไม่ให้ใครคอมเมนต์นะยังไปขึ้น ยังไปแซะแกวิวีก็เลยว่าเอ้า อีนางนี้ เนาะ คู่อริเก่าเจ้าปู่มั้ง วิวีก็เลยนั่นแหละที่วิวีเขียนเมื่อวาน กองขึ้นนิดหน่อย นะคะฉะนั้นเราเป็น เรื่องเก่าๆที่ผ่านไปก็ขอให้ผ่านไปเถอะพวกเราอุตส่าห์กำลังจะดี อุตส่าห์กำลังดีว่า จะ ไปทำคอนเทนต์สนุกสนานกันก็ จะดีกว่านะคะ อภัยกันได้ก็อภัยอย่ามาแซะมางับมาแงะมาแซะมาเกากันเลยนะคะ สำหรับส่วนอ๋อมีคนถามนี่ไงลูกที่ว่าเหมือนระฆัง นี่ไง ลูกที่ นี่อร่อยลูกนี้อร่อย มันจะลูกเหมือนระฆังเบียนนั่น ชื่อเบียนนั่น นะคะวิชอบเพราะว่า มาสวีทใหม่ๆมาเจอลูกนี้เลยวิว่าเอ้าเป็นผลไม้ ที่อร่อยแต่รูปร่างเขาเหมือนระฆังไง รูปร่างเหมือนระฆังก็เลยบอก ลูกชื่อเบียนเนี่ย ทานส้มทาน วิตามินอะไรก็ทานผักผลไม้มันจะดีที่สุดนะคะมา เดี๋ยวน้ำชาวิวีจะ ดื่มน้ำอุ่นๆดูแลสุขภาพนะคะบางทีคนอาจจะเป็น หวัด เป็นไอ ดูสิวิทาเล็บสวยไหมนี่ <laughs> ทาเล็บ ทาเล็บดูสิ มือ เล็บแดงปากไม่แดงไม่มีแรงจะพูดเล็บแดงนางเล็บแดงวันนี้ทาเล็บเพิ่งเสร็จ ทำงานบ้านไม่อยากทาเล็บ เล็บสวยไหมคะไปดื่มน้ำชาก่อนเมามอยหอยสังแค่นี้แหละค่ะฝาก เตือนเอาไว้ ดูแลกันและกัน ใช้ถนนร่วมกันก็ดูแลขอให้ทุกท่านปลอดภัยในสงกรานต์นะคะอย่า พึ่งแซะพึ่งงัดพึ่งแงะกันเลย ขอให้ท่านทุกคนมีความสุข ปลอดภัยทุกด้านนะคะ ความปรารถนาดีจาก วีวี ดูแลสุขภาพนะคะ บ๊ายบายนุ่นเสียงกา ตื่นเช้าๆสวิตเซอร์แลนด์ก็มีมันก็มีกันทั่วโลกเลยเสียงนกเสียงกา ด้วยความปรารถนาดี เป็นข้อคิดแลกเปลี่ยนกันนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ